ที่เรือนของหมอผีประจำหมู่บ้านมีชาวบ้านและพรานหลายคนมาขอปรึกษาและขอความช่วยเหลือเพราะว่ามีเสือลายพาดกรออกมาเพ่นพ่านหากินอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าแม้แต่พรานที่มีความชำนาญในการล่าสัตว์ก็ถูกเสือลายพาดกรฆ่าตายไปแล้วรายหนึ่งแม้แต่กระสุนปืนของพรานที่เคยไปพบเจอกับมันก็ไม่ระคายผิวของมันแม้แต่น้อยหมอผีประจำหมู่บ้านจึงอาสาที่จะออกไปตามล่าเสือลายพาดกรนั่นและบอกกับชาวบ้านว่ามันน่าจะเป็นเสือสมิงหากว่ากระสุนปืนธรรมดาไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้หมอผีเฒ่าซึ่งก็เป็นพรานเก่าหลังจากที่ชาวบ้านและพรานพากันกลับไปแล้วก็ได้คว้าเอาปืนคู่กายของตนเองที่ไม่ได้ใช้งานมานานมาตรวจเช็คสภาพความเรียบร้อยเพื่อจะใช้งานอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้ทำพิธีกรรมต่างๆเสร็จเรียบร้อยก็หยิบกระสุนปืนจำนวนหนึ่งที่ลงอาคมเอาไว้ใส่ย่ามเดินดิ่งออกจากเรือนของตนเองมุ่งหน้าเข้าไปยังผืนป่าใหญ่ท้ายหมู่บ้านตั้งแต่เช้าของวันนั้นไม่มีพรานหรือว่าชาวบ้านเข้าไปล่าสัตว์หรือหาของป่าแม้แต่คนเดียวเพราะต้องการให้หมอผีเฒ่าจัดการกับไอ้ลายพาดกรนั่นซะก่อนหลังจากที่หมอผีเฒ่าย่ำเท้าเข้าไปในป่าลึกก็ได้หาที่เหมาะๆนั่งทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างผ่านไปร่วมสิบนาทีก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินย่ำเข้ามาปรากฏเป็นร่างของพรานสองพ่อลูกซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันพรานถิ่นซึ่งเป็นพ่อและแสงเดือนซึ่งเป็นลูกสาวทั้งสองจะเข้าป่าล่าสัตว์ด้วยกันเสมอทุกครั้งเพราะว่าเหลือกันเพียงแค่สองคนพ่อลูกเท่านั้นส่วนแม่นั้นเป็นไข้มาลาเรียตายตั้งแต่แสงเดือนยังเป็นเด็กๆสองพ่อลูกเองก็ไม่ได้รู้ตัวว่าทำไมถึงมาเจอกับหมอผีเฒ่าอยู่ในป่าแบบนี้หลังจากที่ได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่ามีเสือออกมาฆ่าพรานในหมู่บ้านตายทั้งสองพ่อลูกก็ไม่ได้สนใจเพราะระวังตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วหมอผีเฒ่าผู้นี้คงจะได้รับการไหว้วานมาจากชาวบ้านให้เข้ามาตามล่าเสือเพราะเห็นว่าเป็นพรานเก่าและมีวิชาอาคมที่จะสามารถล่าสัตว์ร้ายอย่างเสือลายพาดกรได้ทั้งสองพ่อลูกจึงได้เปลี่ยนทิศทางเพื่อจะเดินหนีไปจากบริเวณนั้นแต่ก็ได้ยินเสียงหมอผีร้องตะโกนถามว่าจะรีบไปไหนกันสองพ่อลูกหันขวับกลับมายังไม่ทันที่จะตอบอะไรกับหมอผีเฒ่าจู่ๆร่างของหมอผีเฒ่าที่นั่งทำพิธีกรรมอยู่ก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนจังก้าจ้องตาเขม็งไปยังสองพ่อลูกแต่ก็ไม่ได้สร้างความสะทกสะท้านหวาดกลัวให้กับสองพ่อลูกแม้แต่น้อยแม้จะเห็นว่าร่างของหมอผีเฒ่าบัดนี้ได้เปลี่ยนเป็นไอเสือลายพาดกรไปแล้วพรานถิ่นกับแสงเดือนรู้ได้ทันทีว่าน่าจะเป็นหมอผีเฒ่าผู้นี้แหละที่เป็นเสือลายพาดกรฆ่าพรานในหมู่บ้านตาย ซึ่งก็น่าจะเกิดจากฤทธิ์อวิชชาเดรัจฉานที่ทำให้หมอผีเฒ่าผู้นี้ต้องกลายไปเป็นเสือสมิงและต้องกินเนื้อหนังของคนพรานรายแรกจึงต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับมันและจะต้องมีรายที่สองที่สามที่สี่ต่อๆไปช่วงที่ร่างเสือสมิงของหมอผีเฒ่ากำลังพุ่งกระโจนเข้าใส่สองพ่อลูกก็รีบสับไกปืนเสียงดังสนั่นกระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของเสือสมิงหมอผีเฒ่าจนหงายหลังผึ่งชะงักงันก่อนที่มันจะพุ่งกระโจนเข้าใส่พรานทินซึ่งกำลังล้วงเอากระสุนอาคมของตนเองออกมาจากย่ามยัดใส่เข้าไปในลำกล้องแล้วก็ยิงสวนทันทีกระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของเสือสมิงแต่มันก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ถึงร่างของพรานทินฝังคมเขี้ยวเข้าที่ลำคอกระชากเอาเนื้อหนังของพรานทินฉีกขาดคาปากของมันพรานทินแกขาดใจตายคาที่โดยพิษของบาดแผลสร้างความตกใจให้กับแสงเดือนเป็นอย่างมากหลังจากบรรจุกระสุนอาคมที่พ่อได้ยื่นเอาไว้ให้ก่อนหน้านั้นก็สับไกปืนยิงสวนเข้าไปที่ร่างของเสือสมิงหมอผีเฒ่านั่นกระสุนนัดแรกที่ทั้งสองพ่อลูกยิงออกไปไม่ได้ระคายผิวของมันแม้แต่น้อยแต่นัดที่สองที่เป็นกระสุนอาคมของพ่อพุ่งเข้าที่หัวไหล่ของมันจนทะลุออกด้านหลังแต่ก็ไม่ได้ทำให้มันสิ้นฤทธิ์จนพ่อนั้นถูกคมเขี้ยวของมันขย่ำตายและกระสุนอาคมที่ยิงออกไปจากปืนของแสงเดือนด้วยความตกใจก็พุ่งเข้าใส่ขาหน้าของมันจนทะลุแสงเดือนรีบหันหลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอดแม้จะเสียใจกับการตายของพ่อที่ถูกเสือสมิงหมอผีเฒ่านั้นฆ่าตายแต่ตอนนี้ต้องเอาตัวรอดซะก่อนเพื่อจะได้กลับมาล้างแค้นได้หมอผีเฒ่าถูกกระสุนอาคมเข้าไปสองนัดก็บาดเจ็บจนไม่สามารถที่จะตามแสงเดือนไปได้หลังจากที่แสงเดือนรอดตายและรู้ความลับของตนเองที่กลายเป็นเสือสมิงหมอผีเฒ่าจึงใช้อาคมของตนเองปิดบาดแผลคมเขี้ยวของตนเองที่คอของพรานทินให้กลับคืนมาดังเดิมก่อนที่จะบริกรรมคาถาอวิชชาเดรัจฉานทำให้ร่างของพรานถิ่นกลายเป็นคนครึ่งเสือเสร็จเรียบร้อยก็กระเสือกกระสนพาร่างที่บาดเจ็บของตนเองกลับไปที่หมู่บ้านบอกกับชาวบ้านว่าตนเองได้จัดการกับเสือลายพาดกรนั่นไปแล้วและมันเป็นเสือสมิงอย่างที่ตนเองนั้นบอกจริงๆแถมเสือสมิงนั่นก็คือพรานถิ่นกับแสงเดือนสองพ่อลูกตัวของพรานถิ่นตนเองนั้นฆ่าตายไปแล้วส่วนแสงเดือนลูกสาวหนีตายไปได้ก็เลยบอกให้ชาวบ้านพากันเข้าไปนำเอาร่างของพรานถิ่นออกมาเผาทิ้งเสียส่วนแสงเดือนผู้เป็นลูกสาวค่อยพากันออกตามล่าทีหลังสองพ่อลูกไม่มีโอกาสได้รู้เลยว่าหมอผีเฒ่าได้วางแผนเอาไว้ให้ตนเองต้องกลายเป็นแพะรับบาปจากการกระทำที่ชั่วช้าของตัวหมอผีเองส่วนแสงเดือนได้ถือโอกาสตอนที่หมอผีกระเสือกกระสนกลับออกไปจากป่า เข้าไปกราบลาผู้เป็นพ่อของตนเองอีกครั้งพร้อมกับนำเอากระสุนอาคมที่พ่อปลุกเสกเอาไว้ในย่ามของพ่อติดตัวไปด้วยที่พ่อต้องมาถูกฆ่าตายได้ง่ายๆนั้นก็ด้วยว่าแกนำเอาเครื่องรางของขลังที่มีทั้งหมดมอบให้กับลูกสาวไปจนหมดแล้วซึ่งตัวของพรานถิ่นเองแกก็มีวิชาอาคมอยู่พอตัวเพียงแค่มันเกิดเหตุฉุกเฉินจึงไม่สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้เมื่อเห็นสภาพที่ร่างของพ่อกลายเป็นคนครึ่งเสือก็เข้าใจดีว่าหมอผีเฒ่าคงต้องการให้ชาวบ้านเข้าใจว่าพ่อของตนเองนั้นเป็นเสือสมิงส่วนตนเองก็คงจะถูกชาวบ้านคิดว่าเป็นเสือสมิงเช่นเดียวกันหากย้อนกลับไปที่หมู่บ้านคงต้องถูกฆ่าตายเป็นแน่ก็เลยต้องละหกละเหินหาซ่อนตัวอยู่ตามผืนป่าหนีการตามล่าของพรานและชาวบ้านอยู่หลายวันคิดว่าไม่นานก็คงจะพลาดท่าและถูกฆ่าตายไปอีกเหมือนกับพ่อแสงเดือนจึงได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะต้องบุกเข้าไปฆ่าเสือในถ้ำเสือช่วงที่ผ่านไปหลายวันนั่นก็มีชาวบ้านถูกเสือฆ่าตายไปอีกก็ยิ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับพรานและชาวบ้านคิดว่าแสงเดือนกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วและกลับมาแก้แค้นให้กับพ่อของตนเองแต่คนที่จะต้องแก้แค้นก็คือแสงเดือนต่างหากที่ถูกหมอผีใส่ร้ายและฆ่าพ่อของตนเองตายช่วงกลางดึกในค่ำคืนที่มีพรานหลายคนเข้าไปตามล่าเสือสมิงและนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าไปด้วยแสงเดือนก็ย้อนกลับเข้าหมู่บ้านบุกเข้าไปที่ถ้ำเสือซึ่งเป็นบ้านของหมอผีเฒ่าซึ่งอาการบาดเจ็บจากกระสุนปืนของผู้เป็นพ่อสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับหมอผีเป็นอย่างมากเนื่องจากว่ามันเป็นกระสุนที่ลงอาคมด้วยพุทธคุณไม่สามารถที่จะล้างอาถรรพ์ได้ด้วยอวิชชาอาคมไสย์ดำหรือว่าเดรัจฉานวิชาใดๆก็ตามด้วยพิษของกระสุนอาคมก็ยังทำให้ฤทธิเดชอวิชชาเดรัจฉานของหมอผีเฒ่าถดถอยลงไปด้วยแสงเดือนถือปืนบุกย่องขึ้นไปบนเรือนของหมอผีก่อนที่จะใช้เท้าถีบประตูจนพังก็ได้ประจันหน้ากับร่างของไอ้ลายพาดกรที่นอนหมอบอยู่ท่ามกลางแสงเทียนที่ลายล้อมเหมือนกำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่หรือก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าร่างของตนเองได้กลายเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วแสงเดือนไม่รอช้ายกปืนสับไกยิงเสียงดังสนั่นกระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของไอ้ลายพาดกรเสือสมิงที่ตอนแรกสะดุ้งตกใจแต่ก็เปลี่ยนเป็นโมโหพุ่งกระโจนเข้าใส่กระสุนปืนอาคมพุ่งเข้ากลางหน้าอกของมันอย่างจังส่วนกรงเล็บของมันก็ตบเอาร่างของแสงเดือนกระเด็นออกไปที่นอกชานเสียงปืนที่ดังสนั่นก็ทำเอาชาวบ้านตื่นตกใจลุกขึ้นมาตอนดึกรีบพากันคว้าคบไฟถือปืนติดตัวเดินดิ่งมาที่เรือนของหมอผีเฒ่ามาเจอกับร่างของแสงเดือนที่กำลังกระเสือกกระสนลงมาจากเรือนทุกคนก็เตรียมที่จะยกปืนยิงเพราะคิดว่าแสงเดือนกลายเป็นเสือสมิงตามที่หมอผีเฒ่าได้บอกเอาไว้แต่พอได้ยินเสียงเสือร้องคำรามดังลั่นอยู่ในเรือนของหมอผี ทุกคนก็หันไปมองเป็นตาเดียวกันหมดก็เห็นร่างเสือลายพาดกรยืนจังก้าอยู่ที่หน้าประตูแสงเดือนรีบบอกกับชาวบ้านว่าคนที่เป็นเสือสมิงก็คือหมอผีเฒ่านั่นเองยังไม่มีใครเชื่อคำพูดของแสงเดือนแต่ก็ต้องช่วยกันจัดการไอ้ลายพาดกรนั่นซะก่อนหลังจากที่เสือสมิงพลานเฒ่าถูกกระสุนอาคมซ้ำเข้าไปอีกนัดวิชาอาคมที่มีก็เริ่มจะเสื่อมถอยแม้แต่กระสุนปืนธรรมดาที่ระเบิดตูมตามออกจากปลายกระบอกปืนของชาวบ้านก็สามารถทะลุฝังเข้าไปในเนื้อหนังของมันได้อย่างง่ายดายร่างไอ้ลายเสือสมิงฟุบหวบลงกับพื้นนอนดิ้นพล่านกระเสือกกระสนอยู่ที่หน้าประตูเรือนชาวบ้านรีบพากันวิ่งขึ้นไปยิงซ้ำเข้าไปที่หัวของเสือลายพาดกรนั่นจู่ๆก่อนที่มันจะขาดใจตายก็สร้างความตกใจให้กับชาวบ้านที่อยู่ในที่นั้นเป็นอย่างมากเพราะว่าร่างของไอ้ลายพาดกรนั่นมันค่อยๆกลับคืนร่างมาเป็นคนอีกครั้งแต่ก็คืนร่างเป็นแค่คนครึ่งเสือเพราะว่าขาดใจตายไปซะก่อนชาวบ้านถึงได้เข้าใจว่าที่แสงเดือนพูดมาทั้งหมดนั้นเป็นความจริงเพราะในเรือนของหมอผีเฒ่ามีแต่กลิ่นเน่าเหม็นสาบสางโชยออกไปถึงนอกเรือนชาวบ้านถึงได้ตัดสินใจช่วยกันเผาร่างของหมอผีเฒ่าเสือสมิงให้ได้กลายเป็นเถ้าถ่านไปพร้อมๆกับเรือนหลังนี้แสงเดือนถึงได้กลับมาอยู่ในหมู่บ้านได้ดังเดิมเพราะถือได้ว่าเป็นผู้ที่ช่วยเหลือชาวบ้านและหมู่บ้านเอาไว้ไม่ให้มีใครต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับหมอผีเฒ่าเสือสมิงผู้นี้ได้อีกหลังจากนั้นไม่นานแสงเดือนก็ได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้ใหญ่บ้านได้ผูกข้อต่อแขนเข้ามาเป็นสะใภ้อยู่ในเรือนของแกรักและเอ็นดูแสงเดือนเหมือนกับเป็นลูกสาวของตนเองอีกคนหนึ่งแสงเดือนจึงกลับมามีความสุขในชีวิตอีกครั้งด้วยการเติมเต็มจากผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านทุกคนนับตั้งแต่นั้นมา